ครับสวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกล่าวกับบ้าครับวันนี้ก็จะมาโซโล่ใน EP ที่18นะครับก็รถทูแพทสามเหมือนเดิมไม่รู้รถทูแพทสามมากี่พาร์ทแล้วเดี๋ยวเกมวันนี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวไปดูพร้อมๆกันเลยครับผมนั่นโอ้โหปิงอาลดละเมื่อกี้หกร้อย ทำไมอะไระเนี้ยเหมือนรู้จักกันสคนอะเรียกชช่อกันไปกันมาเฉยบาบาจีวตออ้โโนแบนด้วยบาบาจีก่อนทารีไปดาราดิอาาาจันทร์นสเตนสเตนสเตทุกแมาด बा, बाबाजी हमारा एक... नहीं गिला कर दीजिए

Dua kali hidup, tak cepat, tapi pun tak kali dia. Bapaknya dia, and the what you saying? No problem, bro. Okay bro. No problem, bro. Mereka ada family, mana belah? <laughs> Even berjuang, imam, mic, and understand me. ะมึงพูดภาษาจีกูยังฟังไม่ออกล,ละ,ลละอะไรเราใช้เกมเซนสุโอเควะด็อกลีชันวิชู मैंकनेक्टेड फर्स्ट राम लैगिंग ओके बाबाजी क्या बैक ओके जी देखा बाबा फिर मिलते बाई แล้วข้อไว้ทุกคนขอไว้จริงเจียมาต่ดองันบลิชรีสีงวิว่ง nice. <The> แบบหนักหน่วงหนัหน่วงน बस स्टॉप पे चलो बलले ऑन येलो 90 हां माय बैग डौट्स स्मोक प्लांट स्मोक प्लांट स्मोक प्लांट बाबा रे स्मोक प्लांट बाबा जी बेंडिट स्टेट बेंडिट स्टेट बेंडिट स्टेट Baba ji bridge Baba ji bridge, bridge bridge Oh shit What of there Oh over here เฮาเก็บหมดหมดจ้ะ อาทีมเขาหลดโชคดีทีมเราแล้วตอนเนี้ยเมื่อกี้ทามมิ่งที่แบบบันดิตวิ่งผ่านหน้าต่างผมกำลังจะกดไมพูดพอดีนะผมก็เลยแบบเนี้ยมันเป็นข้อเสียของการที่แบบเราพูดในเกมนะครับผมจะกดไมพูดแล้วเสียทามมิง่งพอดียิงไม่ทันนะครับโฟกัสอีกจุดหนึ่งพอดีแต่ถ้าเรามี Discord หรือว่าทีมสเปคเงี้ยมันก็สามารถพูดออกมาได้เลยใช่ไหมเราก็โฟกัสการเล่นเต็มที่นะครับแายเป็นผมเอ,อ<笑><笑><笑>๋เห็นมันวิ่งผ่านแต่ยิงไม่ทันแต่มันวิ่งสามด้วยแหละนะครับ เต็มเพลยห้องเดิมแน่นอนครับผมน่กลัวมากแต่มาเขาจะเล่นห้องบนยันจอดจริงถ้าเช็คห้องล่างไม่มีแปลงห้องบนแน่ับสตุนลินเีจัน ไหลขึ้นตรงอันนี้ได้นะมันได้เขียวโอ้โหดิเช่นปอนพีก่อนฮอ้เกินดิฟิทัปเฮ้ deception deception on me me on me vision on me yeah emp collision wait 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 थी oh Below, below KEPT <laughs> Oh, uh, 95 Got him On ping That's it Just hang on What? You he hold the battery Oh my god <laughs> Yeah คุณเห็นไหม Did you see that? Yeah, yeah, yeah. What the? มันถิวแบตเตอรี่อะ What the fuck? โคเทเป็นบั๊กเหรอวะผมอยากทำบ้างอะแต่มันเท่ดีนะครับจริงๆก็ไม่ค่อยมีผลเลยหรอกนะแต่มันเวลาเรายิงศัตรูได้มันจะเท่ไงเดสคัมอะเออไม่มีเอ้าชิบหายเอ้ยเพื่อนเราไม่ได้หยิบฮาร์ดบีตมาวะได้อยู่ได้อยู่แหละ ก็อาจจะโยกห้องล่างไงห้องล่างนี่จริงๆมันก็จำเป็นอยู่ดีนะเปิดแฮตนะเป็นแฮตล็อกเกอร์แบบแคปในใจเนี่ยห้องล่างจะเป็นเบสเมนต์เบสเมนต์ not basement basement bro basement bro มีอีลาดว้วย เขาต้องมีกัมบิล่าวางหน้าประตูแน่นเลยเราเทเชอร์เคลียบเลย on radio. Oh. Dog diving. No way, bro. Oh my God. Dog still diving. Nice one more Devi. Oh, เหมือนจะเจอคนด้วยอะ่ะบอกเลยซ้ายมือป่ะวะข้างล่างบิโลอยู่บิโลอยู่ไปแค่กูแคนคอน บอกสายหน้าสายหน้าโอ้โหเสียงดังควังชัดเสียงดังควังชัดนี่ไงวันวีทรีครับวันแมนสเตอร์อาอ inside อเอ inside วันทอลเลนและวันแมนสเตอร์โดนพิงโอ้ my god เขาทอดไต้อ้าเหมดด้ยทันเพอามันได้สองพอดีอ่ะใ,ใช้ปืนพกยิงด้วยนะเกินหมดกันคือ <c oughs> แบบถือปืนหลักแมวอ,อ่ะเปลี่ยนปืนพกสับพกยิงโคตรเท่เขาไม่แบนบอลเราเล่นบอลได้นะ บอกเลยว่าไม่เห็นอะไรเลยตรงนี้ตรงนี้ใช่ป่ะได้ปา่าวว่าเข้าโอเคโอเคตรงนี้เลยโอ้โหเป็นกูเอฟเคลย์นี่เป็นความรู้ดี इलेक, इलेक के नहीं नहीं अभी แค่ไม่โดนเลยวะยังอะไรปเลยยิงไม่โดนเฉยเลยลงมามีตัวข้างบนผมอะไนบ้อดันทันป้อวะ

ข้าวผมจริงไม่โดนคืออะไรวะเนี่ย<ห>ทารม,มิ่งวันนี้ g o ้นบอมบี้ going bombie สวยงามเราแมทเหรอใช่ใช่ จี๊5 8 Outside 90 Window. Hold, hold, play time. เอ็มเย้มากตาดนะเออตั้งแต่ยิงเทสเชอร์กับน้องแมสข้างนอกแล้นะมันควรโดนอะผมอะคืผมควรยิงเขาตายนะครับยิงฟรีแล้วอะน i ้ e แต่ว่า ใหญ่ yeah, มากบอกเลยว่าการเอมตอนยิงสู้หน้าต่างนี่ยิงแล้วใหญ่เลยยิงไม่โดนตะโกนแตกหนึ่งยิงไม่โดนร้องโล่ะผมอะขนาดบัดิตยิงโดนนี่หนึ่งบอกเเหลือสี่สิบอะ ว่าเนียนหรือเปล่าวะปลากล้องไว้ไหนดี๋วหน I got one crystal. หน่อยแล้วก็ข้างบน Quest 14 ชูนิส coming ก็ช็อกเดินจงมีคนเดินผ่านมาตรงนี้แล้วขอซีโฟเน้นๆหนึ่งที

我背 him。狙击 <laughs>、oh.，狙击。G. แมงเลยบอกไปเก่นรอ,อต้องกล้แพทและชนตาหนึ่งอะผมว่าขึ้นมา93แต้มเลยนี่ตาหนึ่งขึ้นแพทแน่ถ้าชนะนะได้แพทวะเปิดกันโอ้โหสีขาวเรียบร้อยเกลือโอเคครับก็จบไปแล้วนะครับสบพา์านี้เดี๋ยวมาตอนพาร์ทหน้านะครับดูว่าจะขึ้นแพทสามได้หรือเปล่า อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจอกันครับ